คนต่อไปพบกับ V6 ซานิครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดี
สวัสดี
นี่ ทำไมต้องลำบากระบนขนาดนี้
ค่ะ ค่ะเพื่องานนี้เลยค่ะ
ไม่สบายด้วยใช่ไหม
ใช่ค่ะนิดหน่อย
กำลังก็น้อยแล้วยังต้องแบกอะไรเนี่ย นี่ประมาณสัก15 กิโลได้ไหมเนี่ยใส่มาเนี่ย
ยอมค่ะเพราะว่าสวยมาก
เป็นอะไรครับต้องไปโรงพยาบาล
ยอม เสียงอะค่ะเสียงหายไปเลยค่ะ
แล้วตอนนี้ล่ะ
หายไปเลยค่ะ ตอนนี้ก็ กลับมา
กลับมาได้หมดไหม
อาจจะไม่ได้ทั้งหมดแต่ใจมีหมดค่ะใจให้หมด
วันนี้ซานิได้รับโจทย์เป็นเพลง เธอผู้ไม่แพ้ไอ้เธอผู้ไม่แพ้เนี่ยเราจะร้องให้ใครเป็นพิเศษหรือเปล่าเพื่อให้เป็นกำลังใจกับเขา
เธอผู้ไม่แพ้ค่ะ ที่จริง อยากร้องให้ทุกคนนะคะแล้วก็โดยเฉพาะคนที่กำลังรู้สึกว่าตัวเองแบบกำลังพ่ายแพ้อยู่ตอนนี้ค่ะคืออย่าไปมองจุดที่เราล้มให้มองว่าคุณเดินไกลมาเท่าไหร่แล้วดีกว่าค่ะ มันจะทำให้เดินต่อได้
ครับแล้วก็ให้กำลังใจกับทุกคนแล้วก็อย่าลืมให้กำลังใจกับตัวเองด้วยนะคะ
ค่ะ ค่ะ
ซานิต้องไม่แพ้ต้องคิดไว้ซานิต้องไม่แพ้ไม่แพ้แล้วอย่าลืมสร้อยนะคะที่สัญญาว่าจะให้อา
ค่ะ <laughs> โอ้อันนี้ถ้าให้ไปหนูหมดตัวเลยค่ะ
โชคดีนะครับซานิ
ค่ะขอบคุณมากค่ะ
นะครับขอให้กำลังกลับมาขอให้เสียงกลับมาโชคดีครับซานิ
ขอบคุณค่ะค่ะ
V6 ครับ นี่เป็นนักล่าฝันคนที่6แล้วนะครับอย่าลืมนะครับ ผ่านมาครึ่งทางเลยครึ่งทางแล้วด้วยใครที่ยังไม่ได้โหวตให้กับนักล่าฝันที่คุณชื่นชอบต้องรีบตอนนี้นะครับเพราะว่าเมื่อจบการแสดงของนักล่าฝันคนที่8คนสุดท้ายผมจะทำการปิดโหวตทันที
ในชีวิตของคนทุกคน ต้องเคยผ่านร้อนและหนาวและพบเรื่องราวบางอย่างที่ฝังใจ ทุกครั้งที่เธอปวดร้าวหมดสิ้นกำลังจะก้าวเดินไป วันเวลาที่แสนมืดมน ก็คงจะเดินผ่านไปช้าๆจนเธอเองลืมนึกไปว่าได้เดินมาไกลเท่าไร จนเธอเองมองข้ามบางอย่าง นั่นคือพลังแกร่งกล้าในใจ ที่ยังฝังอยู่ในจิตใจ ลึกๆมานาน และในวันนี้เธอนั้นจงหยัดยืนลุกขึ้นอีกครั้ง ด้วยพลัง ในหัวใจ อย่าไปยอมแพ้ ให้กับปัญหาใดๆจงพร้อมจะอดทนก้าวไปสู่หนทางที่ฝันใฝ่ด้วยตัวเอง บนถนนที่คนก้าวเดิน จะเป็นดังภาพสะท้อนให้เห็นละครที่ต่างชีวิตไป ทุกครั้งที่เธอ หมดหวัง หมดสิ้นกำลังท้อแท้ในใจ เธอจะมองดูภาพผู้คนที่อยู่เดียวได้ด้วยความอ้างว้างเพียงเธอมองไปนอกหน้าต่างจะเจอความจริงมากมาย คงจะทำให้พบคำตอบว่าบนทางเดินที่แสนยาวไกล ทุกชีวิต ต้องเดินออกไปเพื่อสู้ความจริง และในวันนี้ เธอนั้นจงหยัดยืนและลุกขึ้นอีกครั้ง ด้วยพลัง ในหัวใจ อย่าไปยอมแพ้ ให้กับปัญหาใดๆจงพร้อมจะอดทนก้าวไปสู่หนทางที่ฝันใฝ่ด้วยตัวเอง ให้เธอได้
รู้นี่แหละใจ ของคน ที่แท้ ยังยิ่งใหญ่ตราบใดความหวัง ยังไม่จางหายไป เมื่อนั้นใจจะไม่แพ้ และ ใน วันนี้ เธอนั้นจงหยัดยืนและลุกขึ้นอีกครั้ง ด้วยพลัง ในหัวใจ อย่าไปยอมแพ้ ให้กับปัญหาใดๆจงพร้อมจะอดทนก้าวไปสู่หนทางที่ฝันไปด้วยตัวเอง ก้าวไปสู่แสงทองของวันใหม่ด้วยตัวเอง
ซานิ V6 ครับ เพราะว่าคอม